โย่วว่าไงครับสวัสดีครับวันนี้คุณกลุ่มผู้มั่งมีแรงเก่งสำหรับคลิปนี้ทุกคนมันยังก็กลับมาแหล่งเดิมอีกแล้วนะครับแหล่งปลากัดนน้ำดึก ซึ่งมันเป็นปลากรดที่สวยงามมากนะครับวันนี้เรามาตามหาปลากรดสวยงามมาดูกันว่ามันจะได้ักกี่เต้มนะครับจะบอกเลยว่าวังนี้น้ําลึกมากลึกถ้าเราพลาดนะเราอาจจะจมได้เพราะมันลึกจนจมเลยนะทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดซับสไครต์ช่องนี้ถึงแสนับเดี๋ยวมะแจกปรากราดอีกนะทุกคนเมื่อวอนมื่ล้วกดไลค์แล้วรบบจมเลยอย่าพูดมากเดี๋ยวลาแล้วทุกคนเนาะพงเงี้เลยมั่เสื่อมาเลยทุกคนมาไปโอเคชิมน้ำมันริมลงเลยทุกคน โอ้เงยเจอเวอดทุกคนโอ้โหลวงป้าก็เจอเวอดเลยเดี๋ยวก่อนจะได้นำ้ำเงยกอนตักก่อนนะนี่ทุกคนเงยเจอเวอดสวยมากโอ้ยเจอเวอดสวยมากได้ปลาไหมนะทุกคนโอ้โหปลาเข้าแล้วบางเอียดนี่ทุกคนตัวแรกปลาวอดซึ่งเป็นปลาพ่อพันธุ์ที่สวยงามมากทุกคนดูอืมทุกคนดูปลาวอด นี่ทุกคนปลาโหว,วดสวยไหมอืมสวยมากสวยไหมทุกคนเสวยไหมปลาโหว,วดใส่ถุงเลยทุกคนตัวเลขปลาโหว,วดนี่นะครับทุกคนโหวดมันนี่นี่ทุกคนโหวดมันโอเคเหงียอใส่น้ําก่อนใส่ถุงเดี๋ยวเอืน้นเงื่อลงปุ๊บได้ปับ๊บลงปั๊บได้ปุ๊บลงปุ๊บปุ๊บก็ได้ปับป๊บปั๊บเด,ดี๋ยวเียนให้ดูว่าสวยไหมนี่ทุกคนโอ้โหูอืมสวยมากทุกคน สวยจริงๆนะครับเครื่องใหญ่มากสวยสีสวยตัวสวยนะครับไปไปกันต่อมาดูกันว่าจะได้ขี่เต็มนะได้ไหมเจอหัวได้ตัวเดียวเลยนะทุกคนตรงนี้ <c ười> นี่ก็หัใหด่นะหัวปลอมไม่เอานะนี่เราต้องมาหาดูเราต้องมาหาที่มีหวดทุกคนเราอาจจะได้ถ้าเราไม่หาหวดเราอาจจะไม่ได้ทุกคนเหนือนคิดว่า ข้างหน้ามึงเหยีน,นี่น่าจะมีวอดอยู่อันนึงอย่งนี้ไม่ได้นะแต่ว่าเราเดินค่อยๆนะเราหย่าลุบๆนี่ตรงนี้แหละเที่ยงจำได้แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละมีไหมวะมาเร็วๆน่าจะเป็นตรงนี้นะ น่าจะเป็นตรงนี้อืมเอาได,ด <g ib it> ้ทุกคนกตัวเมียเก็บก่อนทุกคนได้ผู้ตัวนะเมียตัวนึงนะเก็บก่อนแค่น้ำลึกจริงจริงทุกคนใหตรงนี้โอ้ยทุกคนมันตกไม่ได้ทุกคนโอ้โหน้ำลึกมากบอกเลยทุกคนลึกจริงโอ้ได้แค่สองตัวตรงนี้ ได้คู่หนึ่งผู้เมียรครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันว่าจะได้อีกไหมตรงนี้ได้ทุกรอบตรงนี้มึงเนี่ไม่มีนะปวดสวยมากนะบอกเลยอโอ้โหลึกจริงไม่รู้รอยมีคนมาช้อนแรนนะทุกคน มันเหยียดสังเกตได้จากรอยเท้าเลยมีนคนมาชดเลยไม่ได้ในทุกคนเตียนหมดเลยไหมเหยียดไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดน,นะไม่ได้เดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นเลยกคนมาโอ๊ยนางมาแค่คู่เดียวเองนะตอนนี้ม,มันหายยากไงทุกคนถ้างาง่ายนี่โอ้โหทุกคน นี้น่าจะเป็นวอดปลาดีนะไม่ใช่ปลากระดัศหี่เตียนหมดเลยแถวนี้ทุกคนไม่รู้ใครมาเลยเงียบจิดเลยทุกคนเงียบขึ้นไม่ได้โอ้ยใครมาวะใครมากว่าน,น่ามึงเงียบวะคอมินต์มาใช้ดีดีมาไวเกิน เงียบพลาดไปสองนาทีพวกนี้มาไปเกินแล้วมัองอ่ก็ได้มาเล้นปลาอวดหนึ่งตัวม,มาทุกคนไปต่อกันลลยตรงนั้นน่าจะมีเลยมายัองอยจะพยายามมาอวดให้ได้นะแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเห็นนะปลาอวดเพราะว่าอวดมันแอบอยู่ใต้ใบไ,ไม้เันมาก มเจอเลยโอ้เจอทุกคนตัวเมียตัวนึงเก็บนี่ทุกคนตัวเมียนี่นสวยน,นะเก็บเก็บอ้หูยเจอวดทุกคนนี่เจอวดเอาวอ,เอวดเอเจ้อวดเนือกปลา ว้าไม่รอดฝีมือบางอีเหียดสวยมากลงไปแม่ดูก่อนเดี๋ยวก็ดูทีเดียวเลยหือ,อตัวเมียเก็บตัวเมียเก็บขอตัวผูหล่วที่โอ้โหได้ปลาช่อน โอ้โหเงียบก๊บตรงนี้น่าจะมีกระโวดเงียบก๊บอืมนึกว่ามีโวดน,นะทุกคนเงียบโอ้โหทุกคนสวยมากตัวนี้สมบูรณ์แบบทุกคนดูสวยมากทุกคน มุมแบบใส่ถุงนี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้มารู้เรื่องแล้วโอ้โหสวยจริงๆไปต่อเงียบเงียบเงียบโอ้เงียบกริบเรามีคนมาชนแล้วจริงๆ เี๋ยวเราชนกับส่วนส่วนกับหลังไปทุกคนน่าจะมีตัวที่ลงเหลืออยู่ได้บ้างเลยนะถ้าตัวคอยดูนะมันะเหียดชนมาหน้าเลชนกับหลังเป็นมากนั่นไงทุกคนได้แม่พันมาหนึ่งตัวโอเคตัวเดียวนะตัวนี้ปล่อยนะมแม่พันได้มาหนึ่งตัวเล่งนี้สวยนะทุกคนแล้วพ่อพันมาแล้ว เียโอ้โหงดิบว้าวเงียบเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่เงียบช้อนนี้พอวนตกมันก็จะขึ้นมาใหม่เพราะปลามันมีอยู่ข้างล่างเยอะ nhập kịp nhập kịp không nghĩ một gì kêu gọi đồng nghiệp đã đéo của gì đâu ồ nhập kịp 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 đồng nào kịp ได้ไม่เยอะนะแต่ก็สุดนะดูทุกคนสุดไหมสวยอืมแ้วปูสามเมียสามตอนนี้สามคู่เดี๋ยวสำรวจแถวนี้ก่อนแถวนี้ก็นนาจะเจอหวดถ้าเจอหวดก็รู้เรื่องเหมือนกันนะแถวนี้ทุกคน ก็มันเป็นน้ำเลยนะมีปลาไหมเดี๋ยวยังไม่เ็นปลาเลยนะน่าจะยังไม่มีโอเครู้เรื่องนะทุกคน ยังไขอเก็บปัพบนะพปกก่อนดูเรื่องสวยแก้วเดี๋ยวเอาไปใส่ขวดเลยทุกคนสุดยอดมาลงมาเก็บปัพบนะพปกหน่อยทุกคนแป๊บนึงโอ้โหขออีกทีนะเผื่อได้นะนี่อุ้งได้จริงทุกคนตัวเมียเก็บเลยทุกคนสวยนะหาย,ยากนะไม่ใช่ง่ายนะทุกคน มาเอาเงาเก็บภาพน้าปกปัดเดียวให้เราดูปกปิดเลยอืมอีอะภาพหน้าปกปวดเกินอืมโอโหปวดเกินทุกคนเที่ยมคอเลยสวยไปกลับบ้านชจาะปวดและเจาะ เย็นจะระา้พูดบางเหยียดสประกาศได้ไม่หนี่มัลนเมืกัสวัสดีครับเย็นแล้วทุกคน